สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ WillingTalk เคลียร์ทุกนโยบาย เข้าใจเกม ไขทุกโอกาสสู่ความสำเร็จ ที่นี่ไปด้วยกันครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WillingTalk อี พี ที่หนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยผม อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับ รู้จักกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ หรือที่เราเรียกว่าสสวนะครับ แน่นอนนะครับ หน่วยงานนี้ก็ต้องมีบทบาทภาระหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุน เอส เอ็ม อี นะครับ หรือวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ ในประเทศไทยของพวกเรานะครับ ทีนี้เนี่ยเริ่มแรกมาโดยดูว่านิยามของคนที่ทำธุรกิจเนี่ย แล้วบอกว่าตัวเองเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ย มีเงื่อนไขยังไงที่เราบอกว่าเป็น เอส เอ็ม อี นะครับ ต้องบอกว่านิยามเนี้ยก็ออกมาโดยสสวเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็เป็นมาตรฐานผมเข้าใจว่าช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนิยามนะครับ สักเล็กน้อยนะครับ เราแบ่งได้เป็นสองส่วนใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ ก็คือวิสาหกิจขนาดกลาง นะครับ แล้วก็วิสาหกิจขนาดย่อม เอาสองเงื่อนไขใหญ่ๆก่อนนะครับ วิสาหกิจขนาดกลางเนี่ยนะครับ เอ่อ การ จ้างงานหรือรายได้ต่อปีเนี่ย เราต้องแบ่งแบบนี้อีกนิดนึงนะครับ ก็คือว่าเป็นภาคการผลิต กับบริการค้าส่งหรือค้าปลีกนะครับถ้าวิสาหกิจขนาดกลางเนี่ย คนที่ประกอบธุรกิจเป็นภาคการผลิตเนี่ย รายได้ต่อปีเนี่ย จะอยู่ในช่วง หนึ่งร้อย ถึง ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็การจ้างงานเนี่ย อยู่ในช่วง ห้าสิบ ถึง สองร้อย คน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวิสาหกิจขนาดกลางด้านการผลิตเนี่ยนะครับ รายได้ต่อปีเกิน ห้าร้อย ล้านเนี่ย หรือว่าจำนวนการจ้างงานเนี่ย มากกว่า สองร้อย คนเนี่ย อันนี้ถือว่า ไม่ใช่ขนาดกลางแล้วนะครับท่านคงมีความแข็งแรงในการที่จะไปเป็นขนาดใหญ่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นขนาดกลางเนี่ยที่ประกอบธุรกิจทางด้านการบริการค้าส่งค้าปลีกเนี่ยนะครับ รายได้ต่อปีเนี่ยอยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงสามร้อย ล้านนะครับ การจ้างงานเนี่ยอยู่ระหว่าง สามสิบถึงหนึ่งร้อย คน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นวิสาหกิจขนาดกลางเนี่ยนะครับ ด้านบริการค้าส่งหรือค้าปลีกเนี่ยรายได้เกิน สามร้อย ล้านเนี่ย หรือว่าจำนวนคนเกิน หนึ่งร้อย คนเนี่ยก็ถือว่าเป็นขนาดใหญ่แล้วนะครับ นี้มาดูขนาดย่อมนะครับ วิสาหกิจขนาดย่อมจะมีแบ่งเป็นอีกสองส่วนใหญ่ๆนะครับ ก็คือเป็นรายย่อยกับขนาดย่อม แต่ขอพาไปดูขนาดย่อมก่อน เพราะว่าเป็นเลเวลที่รองลงมาจากขนาดกลางนะครับ ถ้าขนาดย่อมเนี่ยอยู่ในภาคการผลิตเนี่ยรายได้ต่อปีเนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านนะครับ การจ้างงานเนี่ยไม่เกิน ห้าสิบ คน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นขนาดย่อมเนี่ย ภาคการผลิตเนี่ยรายได้ต่อปีเกินหนึ่งร้อยล้านเนี่ยหรือว่าการจ้างงานเนี่ยเกิน ห้าสิบคนเนี่ยถือว่าไปปัดเป็นขนาดกลางแล้วนะครับ ถ้าเป็นขนาดย่อมในคนที่ประกอบธุรกิจทางด้านการบริการค้าส่งและค้าปลีกเนี่ยนะครับรายได้ต่อปีเนี่ยไม่เกินห้าสิบล้านนะครับการจ้างงานไม่เกินสามสิบคน นะครับเพราะฉะนั้นถ้า เป็นวิสาหกิจขนาดย่อมเนี่ยนะครับ ด้านการบริการค้าส่งและค้าปลีกเนี่ย รายได้ต่อปีเกินห้าสิบล้านบาทนะ การจ้างงานเกินสามสิบคนเนี่ยอันนี้ไปปัดเป็นขนาดกลางแล้วนะครับลอง checklist ตัวท่านเองดูสิว่าท่านอยู่ในเงื่อนไขขนาดย่อมหรือขนาดกลางพอ checklist เสร็จปุ๊บปรากฏว่าเอ๊ะไม่น่าจะเป็นขนาดย่อมหรือขนาดกลางลองมาดูอีกเลเวลหนึ่งดูเลเวลที่เป็นน้องเล็กของเรานะครับที่เราเรียกว่าเป็นวิสาหกิจรายย่อยนะครับ ถ้าเป็นภาคการผลิตนะครับรายได้ต่อปีไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาท นะครับการจ้างงานเนี่ยไม่เกินห้าคน นะครับอันนี้เรียกรายย่อยนะครับก็ประกอบธุรกิจกันเล็กๆแหละนะครับรายได้เดือนหนึ่งแสนกว่า สองแสนนะครับก็จะอยู่ในไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านนะครับการจ้างงานถ้าเกินห้าคนอันนี้ก็ไปเป็นขนาดย่อมแล้ว เอ่อนะครับ ก็ถือว่าอยู่ระหว่างถ้าเป็นขนาดย่อมเนี่ยภาคการผลิตเนี่ยก็จะเป็นห้าคนหรือว่าการจ้างงานไม่เกินห้าสิบคนนะครับทีนี้พอมาเป็นวิสาหกิจรายย่อยล่ะที่เป็นภาคการบริการค้าส่งค้าปลีกล่ะนะครับรายได้เนี่ยเขาก็กำหนดว่ารายได้ต่อปีไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านเหมือนกันนะครับการจ้างงานไม่เกินห้าคนเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นวิสาหกิจรายย่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิต บริการค้าส่งหรือค้าปลีกเนี่ยนะครับรายได้เนี่ยไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านหรือการจ้างงานไม่เกินห้าคน นะครับอันนี้เรียกเป็นวิสาหกิจรายย่อยนะครับ อ่าเป็นน้องเล็กของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่พูดถึงนิยามไปเนี่ยนะครับพูดตั้งแต่วิสาหกิจขนาดกลางนะครับไล่ลงมายังวิสาหกิจขนาดย่อมแล้วก็ไล่ลงมาเป็นวิสาหกิจรายย่อยนะครับถ้าเราบอกว่าเราอยู่ในสามเงื่อนไขนี้นะครับ อยู่ในเกณฑ์นี้เนี่ยเราเนี่ยก็เข้าถึงและใช้บริการสิทธิประโยชน์ของทางสสวได้นะครับทีนี้ประเด็นคือว่าอยากจะให้รู้จักสสวโดยการที่สสวเนี่ยแบ่ง กรรมการเราเรียกว่าแบ่งการ อำนาจออกเป็นสองชุดใหญ่ๆนะครับเพราะว่า เอ่อเราต้องรู้ก่อนว่าโครงสร้างของการจัดการของสสวเนี่ยเขาจัดการยังไงนะเราถึงจะพอเข้าใจเรื่องของแนวทางในการใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆหรือแนวคิดนะครับ ใน การจัดการ ภาคนโยบายเพื่อที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี ให้วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมของเราอ่ะ เอ่อ เติบโตได้ ผมใช้คำแบบนี้ดีกว่านะครับ นี้เนี่ยต้องบอกว่าสสวเนี่ยเกิดมาตั้งแต่ประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ มีฐานะเป็นหน่วยงานรัฐนะครับ แล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการ สอง ชุดด้วยกัน นะครับ คณะกรรมการชุดที่หนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าเป็นคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เพราะฉะนั้นคือคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยจะเป็นคนที่กำหนดนโยบายกำหนดแผนแหละนะครับในการส่งเสริม เอส เอ็ม อี ในประเทศไทย แน่นอนมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ คณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเนี่ยจึงต้องโดยต้องถูกการบริหารโดยท่านนายกรัฐมนตรีเป็นหลักนะครับ ทีนี้อีกกรรมการอีกชุดหนึ่งเนี่ยมีแนวทางในการเอานโยบายมาปฏิบัติ เราเรียกว่าเป็นคณะกรรมการบริหาร สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทหน้าที่ของกรรมการสองชุดนี้มันเหมือนกับ คณะกรรมการชุดหนึ่งเป็นบอร์ดนะครับ ก็คือคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยนะครับ แล้วก็คณะกรรมการชุดหนึ่งเป็นคณะกรรมการบริหารในในบริษัทอย่างเงี้ยถ้าเราจะเทียบนะครับ ก็คือคณะกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีกรอบนโยบายมาแล้ว ก็ต้องมีคนที่รับลูกมาในการบริหารจัดการต่อนะครับ ทีนี้ประเด็นคือว่า แต่ละปีเนี่ย เงื่อนไขของการจัดการ เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยเนี่ยมันจะแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ของการแข่งขันหรือภาคธุรกิจเนี่ย มันไม่เหมือนกัน นะครับ การแข่งขันของระดับ โลกใบนี้มันไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่จะส่งเสริมเนี่ยมันก็จะต้องมีเป้าหมายมีหมุดหมายที่มีความชัดเจนนะครับในการส่งเสริม ไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นว่าประเทศไทยเนี่ย เราเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่มีจุดที่แบบจะยืนในการที่จะสร้างจุดแข็งให้กับตัวเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันปีนี้เนี่ยเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรามีประเด็นสำคัญในการส่งเสริม เอส เอ็ม อี โดยสสวอย่างไร นะครับ นั้นเนี่ยลองมาดูกัน ซึ่งมีประกาศออกมาทุกปี นะครับ อ่ะ ลองมาดูกันนะครับ วิสัยทัศน์สำหรับปี หกแปด นี้นะครับ อันนี้เนี่ยออกมาอยู่ในเป็นประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีเลยนะฮะ เป็นแผนปฏิบัติการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป้าหมายนะ ว-, ว- วิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ที่ประกาศออกมานะครับ เอส เอ็ม อี อยู่รอดปรับตัวเร็วและเติบโตสู่ความยั่งยืนของปีนี้นะ หกแปด นะครับ ประเด็นสำคัญในการส่งเสริม เอส เอ็ม อี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ข้อที่หนึ่ง ส่งเสริม เอส เอ็ม อี ปรับเปลี่ยนธุรกิจด้วยเทคโนโลยีเทคโนโลยีดิจิทัล นะครับ ก็คือการทำ Digital Transformation สำหรับ เอส เอ็ม อี นะครับ ต้องลองมานั่งดูว่า สสว มีแผนอะไรในการช่วยกระตุ้นให้กับ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยในการทำ Digital Transformation บ้างนะครับ อันนี้ต้องมาดู ข้อที่สอง ผลักดันให้ เอส เอ็ม อี เปลี่ยนผ่านไปสู่ธุรกิจสีเขียว Green Transition นะครับ ก็มีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่า เอส เอ็ม อี ของประเทศไทยเราถือว่าอยู่ในมุมของ global supply chain นะครับ ให้กับธุรกิจหลายๆธุรกิจในต่างประเทศเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเราจะทำธุรกิจกับต่างประเทศเนี่ย เรื่องของ Green ก็มีความสำคัญที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับ ประเด็นที่สามนะครับ สนับสนุน เอส เอ็ม อี เพิ่มมูลค่าและโอกาสให้ธุรกิจด้วย Soft Power นะครับ ก็ประเด็นนี้ก็ถูกพูดถึงแล้วก็กระตุ้นกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ในช่วงปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาเหมือนกัน นะครับ ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูแหละว่า Soft Power อะไรที่ เอส เอ็ม อี เนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวโยงแล้วสามารถผลักดันได้ นะครับ ประเด็นการส่งเสริมนะครับอ่าทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เป็นประเด็นสำคัญแล้ว มีสามเรื่องนะครับ Digital Transformation Green Transition แล้วก็ Soft Power ทีนี้ประเด็นที่จะมีการส่งเสริมเนี่ยมีสี่ประเด็นย่อยนะครับ ประเด็นส่งเสริมที่หนึ่งนะครับ สร้างการเติบโตครอบคลุมทุกกลุ่ม นะครับ อันนี้เนี่ยเวลาเราจะพูดถึงการสร้างการเติบโตทุกกลุ่มเนี่ย ก็พูดถึงตั้งแต่ระยะเริ่มต้นธุรกิจ ยกระดับธุรกิจที่ มุ่งเติบโตมีศักยภาพในการแข่งขันก็คือก็คือเป็นธุรกิจที่ อาจจะผ่านเฟสระยะเริ่มต้นมาแล้วระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากจะเร่งการเติบโตนะครับ ถ้าเป็นภาษา การบ่มเพาะธุรกิจเนี่ยช่วงแรกเนี่ยเราก็เลยเป็นลักษณะของ incubation ถูกไหมฮะช่วงเร่งการเติบโตเนี่ยก็เป็น acceleration นะครับพยายามที่จะผลักดัน เพราะฉะนั้นคือระยะของธุรกิจเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันกับความต้องการที่ สนับสนุนทรัพยากรนะครับ ยกระดับการแข่งขันระดับโลกนะครับ ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สี่ฟื้นฟูธุรกิจที่ประสบปัญหาให้ฟื้นตัว ข้อที่ห้าช่วยเหลือธุรกิจ ยังชีพให้สามารถอยู่รอดได้ ข้อที่หกสนับสนุนผู้ประกอบการสูงอายุในการดำเนินธุรกิจ อ่าข้อนี้ดีนะฮะเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยเราเข้าสู่ Aging Society นะครับผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผู้สูงอายุเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างรายได้แล้วก็ผันตัวเป็นผู้ประกอบการได้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่นำประสบการณ์ของผู้สูงอายุเนี่ยที่มีประสบการณ์สูงๆแหละนะครับทำให้เกิดการกระตุ้นในภาคเศรษฐกิจของประเทศไทยได้เหมือนกันนะครับ ข้อที่เจ็ดส่งเสริมการเกษตรสู่การทำธุรกิจแบบมืออาชีพอ่า ก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่า ภาคการเกษตรของประเทศไทยเราค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็เราก็เป็น ประเทศเกษตร ประเทศเกษตรกรรมด้วยนะครับปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกอะไรก็ดีนะครับ ประเด็นการส่งเสริมที่สองนะครับสร้างการเติบโตแบบมุ่งเน้นนะครับเมื่อกี้ครอบคลุมทุกกลุ่มนะครับอันนี้แบบมุ่งเน้นแบบมุ่งเป้านะครับมุ่งเน้นมุ่งเป้าแล้วนะครับ ก็คือ สร้างส่วนแบ่งตลาดในประเทศให้เพิ่มขึ้นแล้วก็ส่งเสริมการเข้าสู่สากล นะครับก็สัมพันธ์กับแหละกับประเด็นการส่งเสริมที่หนึ่งแหละนะครับที่เป็นเรื่องของการยกระดับการแข่งขันระดับโลกนะครับ ก็ ก็ดีนะครับประเด็นการส่งเสริมที่สามล่ะต่อมาพัฒนาสภาพแวดล้อมให้สนับสนุนการเติบโตของธุรกิจ นะครับ อันนี้ก็ จริงๆเราก็สัมพันธ์กับตัวข้อที่หนึ่งแหละนะครับในรายละเอียดที่บอกไปนะครับสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมสร้างความพร้อมแรงงานและบุคลากรเป็นศูนย์กลางให้ข้อมูลองค์ความรู้และบริการปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบอุปสรรคที่ ต่อการดำเนินธุรกิจแหละพัฒนาระบบข้อมูลเพื่อสนับสนุนการกำหนดนโยบาย นะครับ มาประเด็นที่สี่นะครับการส่งเสริม เอส เอ็ม อี สาขาอุตสาหกรรมเป้าหมาย นะครับ อันนี้เนี่ยขึ้นมาอันเดียวเลยนะครับส่งเสริม เอส เอ็ม อี อุตสาหกรรม Soft Power นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก เงื่อนไขที่เป็นประเด็นที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นเนี่ย Digital Transformation Green Transition Soft Power เนี่ย พออ่านในลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยในประเด็นการส่งเสริมเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่า ในแต่ละปีเนี่ยหมุดหมายหรือการปักเนี่ยในการสนับสนุนผู้ประกอบการเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันนะ อย่างปีนี้เนี่ยพออ่านจบเนี่ยประเด็นการส่งเสริมเนี่ย คือให้ความสำคัญหลักเลยกับอุตสาหกรรมที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่เกี่ยวกับ Soft Power เพราะฉะนั้นหมายความว่าในปีหกแปดเนี่ยงบประมาณที่เกิดขึ้นมาเนี่ย คือโฟกัสไปที่ ผู้ประกอบการที่ ทำเกี่ยวกับ Soft Power เลย นะครับ ทีนี้ประเด็นคือว่า ต้องกลับไปดูว่าในคำว่าอุตสาหกรรม Soft Power เนี่ย เกี่ยวข้องกับธุรกิจอะไรบ้างถ้าสมมุติผู้ประกอบการบางท่านเนี่ยหรือคนผู้ฟังบางท่านเนี่ยยังรู้สึกว่าเอ๊ะ แล้วคำว่า Soft Power เนี่ย คืออะไรล่ะ นะฮะ เดี๋ยวผมพยายามจะหาให้นะฮะ อืม จากประเด็นนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องของการส่งเสริมอุตสาหกรรมเป้าหมายนะครับ อืม ส่งเสริมการสร้าง local brand และเสริมภาพลักษณ์แบรนด์สินค้าและบริการ เอส เอ็ม อี ไทยที่มีศักยภาพไปสู่สากล นะครับ ก็ยังเป็นภาพกว้างเหมือนกัน นะครับ มีแนวโน้มที่จะจัดตั้งศูนย์ด้านซอฟต์พาวเวอร์เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ในสาขาอุตสาหกรรมต่างๆ เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่า ในมุมนี้เนี่ยสสวอาจจะมองว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยคือมีความเกี่ยวโยงในทุกอุตสาหกรรม แต่ต้องหา หมุดต้องหาจุดที่ปักอะว่า ซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละ industry เนี่ยของแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยคืออะไร ผู้ประกอบการลองผู้ฟังเนี่ยลองช่วยกันคิดก็ได้นะฮะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างอาหารเนี่ยอาหารนี่ดูมีความชัดเจนเนาะอาหารไทย นะครับต้องโฟกัสที่เรื่องของการนำเสนอในลักษณะใดบ้างนะครับถ้าเป็นภาคการผลิตนะของประเทศไทย ผลิตอาจจะเป็นพวกอุตสาหกรรมเครื่องจักสานไหมหรือว่า ผ้าไหมผ้าทอต่างๆนะครับ และถ้าเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ อิเล็กทรอนิกส์ล่ะโอ้อันนี้อาจจะ อาจจะยากนิดหนึ่ง นะครับเวลาแปลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ อุตสาหกรรมอะไรอีก อุตสาหกรรมการเกษตรอันนี้ชัดเจนนะครับเพราะว่ามีส่วนของการยกระดับการสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมคงเอาแผนที่น่าสนใจเนี่ยมา มาขยายความให้เห็นนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงตัว ประเด็นเนี่ยที่เป็นการส่งเสริมเนี่ย cover ไปทั้งสี่ประเด็นเนี่ยเดี๋ยว โดยปกติเนี่ย ถ้าเป็นหน่วยงานในกำกับของรัฐหน่วยงานราชการเนี่ยจะมีแผนปฏิบัติการย่อยลงไป นะครับว่า มีกลยุทธ์อะไรแผนปฏิบัติการตามแต่ละกลยุทธ์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโอเควันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าใจโดยภาพรวมกันก่อนว่าสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ในการที่สนับสนุนผู้ประกอบการไทย ที่อยู่ในกรอบที่ เป็นนิยามของ เอส เอ็ม อี ทุกคนนะครับที่จะ ทำให้เติบโตนะครับแล้วก็สร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการมากขึ้นสสวมีโครงการที่เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ได้แนะนำให้รู้จักเบื้องต้นแล้วหวังว่าจะเริ่มรู้จักกันและเป็นประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการและผู้ฟังทุกคนนะครับสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจต่อไปวันนี้ขอเท่านี้นะครับลาไปก่อนแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องเอ่อ WillingTalk นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เข้ามาติดตามกันนะครับให้กำลังใจให้คำติชมกันได้นะครับผมโอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ